ยินดีต้อนรับสู่ Drive Dose ช่องที่นำเสนอข้อมูล และรีวิวรถยนต์ที่คุณชื่นชอบวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Jaguar F-Pace รถ SUV หรูหราที่ผสมผสานความสปอร์ตและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว Jaguar F-Pace มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่น และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้เป็นที่สนใจของผู้ที่รักการขับขี่ทั่วโลกในตลาดโปแลนด์ Jaguar F-Pace มีหลายรุ่นให้เลือกแต่ละรุ่นมีราคาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสเปค และอุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมกับรถสำหรับรุ่นพื้นฐานอย่าง ดี หนึ่งหกห้า อาร์ Dynamic S สองจุดศูนย์ ดี ดับเบิลยู ดี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เอ แปด มีราคาเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าพันสามร้อย สวอตีโปแลนด์ส่วนรุ่น ดี สองศูนย์ศูนย์ R Dynamic S สองจุดศูนย์ ดี ดับเบิลยู ดี สองร้อยสี่ แรงม้า เอ แปด มีราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย สวอตีโปแลนด์นอกจากนี้ยังมีรุ่น พี สี่ศูนย์ศูนย์ อี อาร์ Dynamic S สองจุดศูนย์ พี ซี วี ดับเบิลยู ดี สี่ร้อยสี่ แรงม้า เอ แปด ที่มีราคา สี่แสนสี่พันห้าร้อย สวอตีโปแลนด์สำหรับผู้ที่มองหาสมรรถนะสูงสุด Jaguar F-Pace svr ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า Edition มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ห้าจุดศูนย์ ลิตร Supercharged วี แปด ให้กำลัง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และมีราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย สวอตีโปแลนด์นอกจากรุ่นใหม่แล้ว ตลาดรถมือสอง ในโปแลนด์ยังมี Jaguar F-Pace ให้เลือกมากมายราคาของรถมือสองจะแตกต่างกันไปตามปีที่ผลิตระยะทางที่ใช้งาน และสภาพของรถตัวอย่างเช่น Jaguar F-Pace R Sport เอ ดับเบิลยู ดี ซี เอ็กซ์ สี่ สามจุดศูนย์ ดีเซล สามร้อย แรงม้า ปี สองพันสิบหก มีราคาประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน สวอติโปแลนด์ ในขณะที่รุ่นปี สองพันสิบเก้า ที่มีระยะทางการใช้งานประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร มีราคาประมาณ หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สวอติโปแลนด์ การเลือกซื้อ Jaguar F-Pace ควรพิจารณาถึงความต้องการในการใช้งานงบประมาณและความชื่นชอบส่วนบุคคลไม่ว่าคุณจะเลือกซื้อรุ่นใหม่ หรือมือสอง Jaguar F-Pace ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่มีความหรูหรา และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมขอบคุณที่รับชม Drive Dose แล้วพบกันใหม่ ในวิดีทัศน์ โอนา